สัมพุทโธ เวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Oh My Day Off วันนี้เรามาอยู่ที่ไหน
วัดป่าพุทธรังสีลูเมีย
อยู่ในโซนลูเมียนะคนเยอะมากทุกคน
คนเยอะมากเลย
อืม
แล้ววันนี้ มาวัดมาสายบุญเขาม
มาทำบุญขอพร
ี เนื่องในวันสงกรานต์เนาะ
<laughs> ครับ
เดี๋ยวเราจะ ไปไหว้พระประธานก่อน แล้วก็ สรงน้ำพระ
ครับ
แล้วก็ เขามีตักบาตรแต่เราไม่ได้เตรียมของมาตักบาตรเลยอะแล้วก็
อืม
เขามีของขายและเอาเงินไปร่วมบริจาคนะจ๊ะ ของขายเยอะมาก
ดูให้ดูคน
คนเยอะมาก ตอนนี้เรากำลังร่วม แห่พระพุทธรูปใช่ปะ
ครับ
ตอนนี้เรากำลังร่วมแห่พระพุทธรูปนะคะ อ้อมโบสถ์อ้อมเจดีย์เหรอ
เจดีย์มั้ง
เขาจะมีซุ้มอาหารแต่ละซุ้มแต่ละประเทศนะ
เออ
ก็คือหลากหลายประเทศเหมือนกัน คือ
Okay.
เขาขายอาหารเพื่อที่จะเอาเงินไป
ทำบุญ
ทำบุญร่วมกันนะ
อืม
อาหารคือนานาชาติอยู่ที่งานนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเรา
ใช่แล้วที่วัดนี้ก็มีนานาชาติด้วย
ใช่ ที่เท่าที่เราเห็นอะเท่าที่เราได้ยินจากเสียงที่พูดเนาะ
อืม
การแต่งตัวก็จะมีประเทศไทยแล้ว
ครับ
มีประเทศลาว
ครับ
แล้วก็มีพม่า
พม่าเออ
แล้วก็มี อันนี้เสียงที่เราได้ยินอยู่น่าจะเป็นพม่านะทุกคน
อืมอืมใช่
แล้วก็ มีชาวต่างชาติก็คือออสซี่บ้างก็คือ mix อะ
อืม
ก็คือหลายหลายประเทศเราเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในซุ้มแต่ละซุ้มมีของประเทศอะไรบ้างโอเค
ครับ
let's go
อันนี้ประเทศแรกเลยพม่า
ประเทศแรกเลยพม่าดูทุกคนอาหารพม่า
อาหารพม่า What is this one, sorry? Chicken? What about that one? Pork roll? น่าแกชิมไหม
เดี๋ยวเดินดูก่อน อันนี้เป็นของประเทศลาวนะทุกคน อาหารลาว
อ๋อเหรอ
ดู มีตัวนี้นะคิว เออ โอ้ยสีส้มตำน่ากินมาก นี่นะทุกคน อันนี้เป็นอาหารประเทศลาว โอ้สีส้มตำดีมาก
โอ้โห
สีเด็ดดวงมาก
best
ว้าว ทุกคนสีน่ากินมาก หอมมากเลย ดูพริกของเขา ว้าว
เป็นพริกบด พริกปั่นเนาะ
<laughs> กลิ่นหอมมา
ใช่
ก
กลิ่นหอมมาก
โอ้ยสีพริกคือสุดยอดมาก
I good yeah, Happy New Year.
Happy New Year. <laughs> หอมมากเลยทุกคน ซอสเหมือนเขาก็ปรุงมาแล้วบ้าง
แล้วก็สั่งข้าวสวยละ
หอมมากอ่ะฮะ
สองคนแล้ว
อือฮึ หอมมากเลยทุกคน
กลิ่นทะลุกล้องแล้วมั้ง
กลิ่นทะลุกล้องมาก น้ำลาย
<laughs>
แตกพัวแต่ว่าเราวันนี้เราจะไปปิกนิกต่อ เราก็เอาส้มตำมาเหมือนกัน
ใช่
ดังนั้นอดใจก่อนนะทุกคน
ใช่ เออ
เพลงตืดมากโอ้โหไง
สีหน้าโดนมาก อันนี้เป็นของหวานเนาะ
กาแฟสีเข้มๆที่เราว่าหรือเปล่า
อ๋ออ๋อเออใช่
ใช่หรือเปล่า
กินไหม
อันนี้จะเป็น
เอากาแฟไหม
อ๋อมีแหนมคุกทุกคน มีอาหารเยอะมากเลยน่ากิน
เออ
มีแหนม
ดูดิ
มียำตีนไก่ มีป่น มียำตีนไก่ มีแคบหมู มีแหนม ใช่ร้านนี้หรือเปล่าที่กาแฟเข้มๆ
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวเราต้องเดินดูก่อนเนาะ
ครับ
อันนี้มีแหนมคุกนะทุกคน มียำตีนไก่
อ๋อนู่นหรือเปล่า
มีลาบ เดินดูก่อนเดินดูก่อน
นู่นกาแฟอยู่นู่นปะเออนู่นเป็นแหนมเสียบไม้
อ๋อ หอมมาก อันนี้เป็นข้าวเหนียวนางฟ้า ข้าวเหนียวมะม่วงทุกคน
อ๋อเหรอ
อ๋อ ชุดละ 5 บาทเอง
เออข้าวเหนียวมะม่วง
ชุดละ5 ดอล
ชุดละ5 ดอล
โอเคเลยนะ ชิมไหม ชิมไหม
อยากชิมอยู่
เราชิม เดี๋ยวเราชิมกันนะทุกคน ร่วมทำบุญเนาะ ยังไม่ทันได้กินของคาวเลย เราจะกินของหวานกันแล้วนะทุกคน
<laughs>
เอาชุดหนึ่งค่ะ หอมมากเลยค่ะ <laughs> เอาผสมคัสตาร์ดกับมะม่วงได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ หอมมากเลยดู
พี่ลูคะน้ำล้างมือพี่ลูน้ำล้างมือ อันนี้ผสมนะคะพี่ลู
สาธุ
<laughs> ร่วมทำบุญ
น่ากินจัง อุ้ยตรงนู้นเขาเปิดเพลงพม่าฝั่งนู้นอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวไปดูดิ
อันนี้ผสมเหมือนกันค่ะพี่ลู
เขาเปิดเพลงเฉยๆมั้ง
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คนน่ากินมาก ไป
อ๋อ
ดูเขารำร้องรำทำเพลง
เขาเปิดเพลง เขายังไม่ร้อง
ทุกคนมาชิมกัน คำใหญ่ๆอ่ะ
ว้ามอร่อยไหม ป้อนน้องหน่อย
อร่อยมาก
น้องเอาส้อมมาไหม
อร่อยมาก
อืม
อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ <laughs>
<laughs> อืมข้าวเหนียวอร่อยมาก
อืม
เนาะ
อืม อร่อยมากทุกคน ตัวสังขยาก็อร่อยมาก
อืมอืม
สังขยาดี มะม่วงก็หวานข้าวเหนียวก็หอม
อืม อืม
ขายอยู่ไหนเนี่ย บอกพี่โชคต้องกินนะ
อร่อยอ่ะ
เดี๋ยวเราชิมอย่างอื่นต่อ
ครับ
อืม ทุกคน เดี๋ยวพาไปดูคนร้องรำทำเพลงกัน น่าจะเป็นชาวพม่า
ทำไมอ่ะ
ไปไป
เขาเต้นเฉยๆมั้ง
เออ ไป
เดี๋ยวเราไปดู
ระวังสเต็ป
เดี๋ยวเราไปดูเขาเต้น อันนี้เป็นครั้งที่สองที่เราเพิ่งรู้ว่า อยู่ที่นี่ก็มีคนพม่าเหมือนกัน
ชอบจังชอบมาดูอะไรแบบเนี้ย ชอบมาแบบแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันทุกคน มันแบบ หาไม่ได้ที่บ้านเราอ่ะ ไม่ใช่หาไม่ได้ที่บ้านเรา มันแบบ
หาไม่ได้ในต่างประเทศ
หาย เออ
ไม่เห็นในต่างประเทศ
มันทำให้หายคิดถึงบ้านอ่ะ
อืม
แถวนี้คือยาวมากทุกคน เป็นเขามารอซื้อไอ้ทอดมันปลากาย
ใช่
เขาบอกว่า ให้จ่ายเป็นเงินสดอย่างเดียวนะ วันนี้เงินทั้งหมดเพื่อทำบุญที่วัดอย่างเดียว
อืม
คืออิ่มท้องแล้วก็คือได้บุญด้วยนะทุกคน
ครับ
แต่เราจะไป
เหมือนทำบุญเนาะ
เอากาแฟก่อน สีดีมากเลยสวัสดีค่ะ
Okay.
Hello. Can I get iced coffee, please? Just one? Yes. That's all. Thank you. How much is it? $7. Is it Thai coffee or Vietnamese coffee? Oh, yeah.
Thank you.
Here you are.
ให้รักชิมก่อน
สีดูดีมากทุกคนดูสีเข้มมาก
สีแบบโอ้ยดุเดือด
กินได้สีขาว
อืม
แล้วพี่เห็นส้มตำของซุ้มเราไหม โคตรน่ากินแต่เราเอามาอยู่นะไม่ต้อง
สู้ของจีนไม่ได้หรอก
<laughs>
อย่าไปชิมเลย
อยู่เป็น
ไม่เคยแลนะ
ความจริงมันต้องทำของจีนก็ได้มาซื้อเอานี่
แม่น พี่ไม่น่าอดหลับอดนอนเลย
เออ ไม่เป็นไรดีละ ไม่มีที่ไหนอร่อยของจีนหรอกเชื่อพี่
อะไรทุกคน เดินครบละอิ่มท้องมาก ที่เรายังกินไม่ค่อยเยอะเพราะอะไรเพราะวันนี้เราก็ขนกับข้าวมาเราจะไป
อืม
หลังจากที่เราทำบุญเสร็จเราจะไปปิกนิกกันต่อ อยากสรงน้ำพระ อุ้ยเขากำลังจะตั้งวงรำทุกคนไปดูกัน
เออไปดูไปดู
พี่ที่นี่ที่ไหนนะ
โบทานี่
โบทานี่ไม่ใช่บอทโพทานี่ โบตานี่ อ๋อกัปตันอะไรสักอย่าง อะไรวะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
ที่ไหนนะ
มันเป็นที่ที่กัปตันคุกมาจอดเรือตรงนี้
กัปตันคุกหรือกัปตันฮุก
กัปตันคุก
ใช่เหรอ
อืมใช่
เรากินข้าวกันเสร็จแล้วแล้วเราก็รีแลกซ์กันนิดหน่อยก็เป็นหลายชั่วโมงอยู่
ครับ
<laughs> แล้วตอนนี้เรากำลังจะ move on นะทุกคน แต่ว่ามันมีแลนด์มาร์คที่จะต้องเดินไปก็คือตัวปลาวาฬ
ปลาวาฬ
เขาว่าเป็นตัวปลาวาฬอะไรอย่างเงี้ย
ปลาวาฬสองแม่ลูก โอ้ดูวิวสิ โอ้โห
ไป
สุดยอด
ต้องไปแล้ว
วิวหลักล้าน
อู้กลิ่นหอยละจริงๆ
จะกินเหรอ
ทะเล จริงๆถึงทะเล
กินหอยเหรอ
กลิ่นหอยกลิ่นหอยอ๋อตอนนี้เรา มาเดิน เหมือน feel เหมือนมาเดินดาวอังคาร
เคยไปดาวอังคารแล้วเหรอ
<laughs> เคยไปแต่ดาวจันทร์
<laughs> เคยไปดวงจันทร์แล้วเหรอ
ดาวจันทร์ดาวอังคาร ดาวพุธ เอ้ยหอมเป็นกลิ่นทะเลเนาะ
เอาก็เรามาทะเล
ไม่ธรรมดาทะเลไม่ค่อยได้กลิ่นทะเลนะ
เราอยู่ทะเล
แต่อันนี้กลิ่นทะเล อุ้ยอยากถ่ายรูปตรงนี้สวย มาเร็วเราจะไปแลนด์มาร์กนะทุกคน
เราจะไปดูปลาวาฬ2ตัว แม่ลูก ใช่ไหม
น่าจะเราไม่ได้ทำข้อมูลมาอีกแล้ว
ที่นี่ก็เป็นที่
ที่อะไรคะ
แลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งที่เราอยู่มาตั้งนานแล้วเราไม่เคยจะมา <laughs> ใช่ไหม
เออ วาน
ปลาวาฬ
ปลาวาฬ not โลมา
เห็นปลาวาฬไหม
เขาเรียกวาฬเฉยๆปะ
ก็ปลาวาฬไง
วาฬบ่ได้
วาฬบ่ได้นี่
วาฬเลี้ยงลูกด้วยนมวาฬไม่ใช่ปลา
เหรอ
Yes
มีคนมาตกมาด้วย โอ้ บรรยากาศดีมาก มาถึงแล้ว
1 2 3 1 2 3
อันนี้คือปลาวาฬตัวลูกอันนี้ตัวแม่
ตัวมันดา โอเค thank you
มาขี้แม่มันนะ
อากาศดีมากทุกคน ดู เออหอย
ไปทางสองสี่
โอ้โหวิวหลักล้าน วิวหลักล้านมาก ตอนนี้เรามาถึงอีกที่แล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
ใกล้ๆกันเป็นหน้าผา
เป็นหน้าผาที่มีถ้ำ เอ้า
แต่ไม่ได้มีอะไรใช่ไหมก็เลียบทางเนี้ยไป
ใช่
โอ้ย วิวสวยมากทุกคน วิวหลักล้านมาก ว้าวระวัง โอ้โห
ถ่ายรูปให้หน่อย <laughs> น่ากลัว
โอ้โห ลาขา โอ้ย
วิวโคตรดีเลยทุกคน
ดูดิ สุดยอดมาก
วิวโคตรได้เลย
สุดยอดมาก ตอนนี้เราจะไปในถ้ำที่เป็นถ้ำซ่อนอยู่ตรงหน้าผานี้นะครับ เราดูทางลงมา
ว้าว
ดู แล้วดูใครก็ช่างสรรหา โอ้
วาย
ไอ้ยา
วาย กลัวมันลื่นอ่ะ เจ้าค่อยมาฆ่า
ระวังนะ
ปัญหาคือแล้วเก่าทางเดิมเหรอ ตาย
<laughs>
ตายละ
Tell me, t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 ell me.
อาถ่ายให้ว้า
ไหน
อ่ะ
ข้างในจะเป็นอย่างนี้ ว้าว ดูวิว
แล้วทุกคนมันมีรูนี้รูข้างบนที่ทุกคนเขาต้องถ่ายรูปมา แต่เราไม่รู้ว่า how to pose ให้แบบ
จะถ่ายยังไงให้สวย
ถ่ายยังไงให้มันสวย
เออ
ออกมาเตอะ
แล้วดูวิวข้างนอกทุกคน โอ้โห มันสวยมาก ไอ้ยา
วิวหลักล้านมากทุกคน คือกล้องอ่ะ มันไม่เห็นว่าสวยแค่ไหนเหมือนที่ตาเราเห็นหรอกจริง
ใช่ ใช่ มันสวยมากบรรยายไม่ได้ในกล้องอ่ะ
ๆ ใช่
อืม
เหมือนชาร์จแบ
มันสวยจริงๆครับ
ตชีวิต ในวันหยุด
ใช่
อากาศดีมาก อากาศดี
เรา
อาหารดี วิวดี
คือที่สุด
ที่สุดละ ดีมาก
ครับ ถ้าเดี๋ยวเราก็จะไปอีกที่หนึ่งต่อ
ๆ ใช่ใช่ใช่ไปดูกัน
ไป
Let's go go go
ก็จบไปแล้วกับอีกหนึ่งทริปเนาะ
หวังว่าทุกคนจะ happy นะครับ
ใช่หวังว่าทุกคนจะชอบเนาะ
ก็เดี๋ยวจะพยายามไปเที่ยวให้ได้หลาย ๆ ที่ แล้วก็ให้ดูว่าที่ออสเตรเลียมีที่ท่องเที่ยวอะไร
มีที่เที่ยวที่ไหนบ้างอืม
ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวต่างเมืองบ้าง ต่างรัฐที่แบบไม่ใช่ซิดนีย์และไปเที่ยวที่อื่นดีกว่า เพราะตอนนี้เราก็เริ่มทยอยเที่ยวแค่แต่ในซิดนีย์ใช่ไหม
อืม ใช่
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพาไปต่างรัฐนะจ๊ะ
ครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดว่าเราไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างเนาะจะได้ไม่พลาดว่ามีที่ไหนน่าเที่ยวบ้างนี่เนาะ
โอเค <laughs> เที่ยว โอเคค่ะไว้เจอกันทริปหน้านะ
ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
Tell me, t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 ell me,
Little something for the mind.